สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งมีเคล็ดลับง่ายๆในการเปลี่ยนน้ำมันทอด ให้กลับมาใสกิ๊กนำไปทอดอาหารได้น่าทานอร่อยอีกครั้ง น้ำมันพืชเมื่อเรานำไปทอดอาหารนะคะ ก็จะมีเศษตะกอนเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยค่ะ ทำให้เวลาที่เรานำกลับไปทอดอาหารอีกครั้ง สีของอาหารก็จะมีความเข้มแล้วก็มีตะกอนติดอยู่ทำให้ดูไม่น่าทาน มาดูเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่แม่ผึ้งจะใช้นำตะกอนแล้วก็เศษอาหารออกจากน้ำมัน ก็คือข้าวสุกที่เราทานกันนี่แหละค่ะ แม่ผึ้งจะใช้ข้าวสุก หนึ่งถึงสอง ช้อน และเคล็ดลับเด็ดเลยก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ จะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำมันกลับมาใสได้อีกครั้ง ง่ายๆเลยเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนค่ะ ลงไปผสมกับข้าวสุก เคล็ดลับอันนี้นอกจากจะดึงตะกอนและเศษอาหารออกจากน้ำมันแล้ว ก็ยังทำให้น้ำมันค่ะมีความใสกิ๊กเลย วิธีนี้ห้ามใช้กับน้ำมันพืชที่มีความดำแล้วก็มีความเหนียวข้นนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของน้ำมันพืชที่อันตรายไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชที่แม่ผึ้งใช้ทอดเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้ง ยังไม่ต้องเปิดเตาไฟนะคะ ให้นำข้าวที่เราผสมน้ำส้มสายชูใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็เปิดเตาไฟได้เลยค่ะ ให้ใช้ไฟกลางๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว ข้าวก็จะเริ่มฟูขึ้นมาค่ะ ค่อยๆคนไปทั่วเม็ดข้าวสุกค่ะ จะไปจับในส่วนของเศษอาหาร แล้วก็ตะกอนที่อยู่ในน้ำมัน นี่ค่ะ เราจะสังเกตได้นะคะ เม็ดข้าวก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว น้ำมันก็จะเริ่มใสขึ้น ทุกท่านก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าน้ำมันใสแล้วก็ตะกอนได้จับอยู่ที่เม็ดข้าวแล้ว เราก็สามารถตักขึ้นมาได้เลย จากเม็ดข้าวขาวๆก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาเช็คดูน้ำมันกันนะคะ นี่ระดับความใสใสกิ๊กเลยค่ะทุกคน สามารถนำไปทอดใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง อาหารที่ทอดก็จะออกมาสีสวยแล้วก็น่าทานเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีนี้นอกจากจะทำให้น้ำมันใสขึ้น ก็ยังลดกลิ่นต่างๆที่อยู่ในน้ำมันได้ด้วย เคล็ดลับง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ มาพิสูจน์กันให้เห็นชัดๆเลยว่าน้ำมันที่เราได้กลับมานะคะ จะมีความใสขนาดไหน ต้องขอย้ำเลยว่าใช้กับน้ำมันที่ยังมีสภาพดีอยู่ ไม่สามารถใช้กับน้ำมันเก่าที่หมดสภาพแล้วก็เป็นอันตรายได้นะคะ เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนคุณภาพของน้ำมันได้ วิธีนี้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ สามารถนำน้ำมันเก่าที่เราใช้ประมาณสองครั้งนะคะ กลับมาทอดได้อีกครั้งหนึ่ง มากดติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ พบกับเมนูอร่อยแล้วก็สาระดีๆมากมายเลย